เพลงผมเบบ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 เพลงผมเห็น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 พวกผมแม่งฟักเองเลด I ไม่เริ่มไม่รีบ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 โอ้เพลงผมโคตรวิบวับวิบวับมาผู้หญิงอยากจะเข้ามาสาวอย่าสอนผมปวดแค่มา I ไม่เริ่มไม่รีบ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 
มาแล้วครับ สินค้าราคาประหยัดสวนกระแสเศรษฐกิจในยุคของแพง แต่เราขายถูกทุกชิ้นนะครับ เชิญครับ เชิญแวะชมสินค้าแวะสอบถามกันก่อนได้ สินค้าคุณภาพดีทุกชิ้น ขายถูกสุดๆ ในราคาเพียง 20 บาท 20 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างจาน ปากกา ของเล่นเด็กก็มี กรรไกร น้ำยาล้างห้องน้ำ สมุดดินสอ ขายกันในราคาเพียง 20 บาท 20 บาท 20 บาทเท่านั้น หรือจะเป็นทัพพี ช้อน ที่เปิดขวด ผ้าเช็ดมือ กระดาษทิชชู่ ทุกอย่างขายในราคาเพียง 20 บาท 20 บาท 20 บาทเท่านั้น กระป๋อง กระแป๋ง ตะกร้า ตะแกรง สกุไร ประแจ ถ้วย จาน ชาม ผ้าเช็ดเท้า เขียง มีด ยากันยุง ทุกอย่างขายในราคาเพียง 20 บาท 20 บาท 20 บาทเท่านั้น ถ่านไฟฉาย กาวดักแมลงวัน หวี ยางมัดผม ถุงมือ ถุงเท้า ยางลบดินสอ ไม้ถูพื้น ถุงขยะ ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ หูฟัง ทุกอย่างขายในราคาเพียง 20 บาท 20 บาท 20 บาทเท่านั้น เชิญครับ เชิญทางนี้เลยครับ สินค้าราคาประหยัดเชิญครับ เชิญแวะชมสินค้าแวะสอบถามกันก่อนได้ สินค้าคุณภาพดีทุกชิ้น ขายถูกสุดๆ ในราคาเพียง 20 บาท 20 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างจาน ปากกา ของเล่นเด็กก็มี กรรไกร น้ำยาล้างห้องน้ำ สมุดดินสอ ขายกันในราคาเพียง 20 บาท 20 บาท 20 บาทเท่านั้น หรือจะเป็นทัพพี ช้อน ที่เปิดขวด ผ้าเช็ดมือ กระดาษทิชชู่ ทุกอย่างขายในราคาเพียง 20 บาท 20 บาท 20 บาทเท่านั้น กระป๋อง กระแป๋ง ตะกร้า ตะแกรง สกุไร ประแจ ถ้วย จาน ชาม ผ้าเช็ดเท้า เขียง มีด ยากันยุง ทุกอย่างขายในราคาเพียง 20 บาท 20 บาท 20 บาทเท่านั้น ถ่านไฟฉาย กาวดักแมลงวัน หวี ยางมัดผม ถุงมือ ถุงเท้า ยางลบดินสอ ไม้ถูพื้น ถุงขยะ ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ หูฟัง ทุกอย่างขายในราคาเพียง 20 บาท 20 บาท 20 บาทเท่านั้น เชิญครับ เชิญทางนี้เลยครับ สินค้าราคาประหยัดเชิญครับ เชิญแวะชมสินค้าแวะสอบถามกันก่อนได้ สินค้าคุณภาพดีทุกชิ้น ขายถูกสุดๆ ในราคาเพียง 20 บาท 20 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างจาน ปากกา ของเล่นเด็กก็มี กรรไกร น้ำยาล้างห้องน้ำ สมุดดินสอ ขายกันในราคาเพียง 20 บาท 20 บาท 20 บาทเท่านั้น หรือจะเป็นทัพพี ช้อน ที่เปิดขวด ผ้าเช็ดมือ กระดาษทิชชู่ ทุกอย่างขายในราคาเพียง 20 บาท 20 บาท 20 บาทเท่านั้น กระป๋อง กระแป๋ง ตะกร้า ตะแกรง สกุไร ประแจ ถ้วย จาน ชาม ผ้าเช็ดเท้า เขียง มีด ยากันยุง ทุกอย่างขายในราคาเพียง 20 บาท 20 บาท 20 บาทเท่านั้น ถ่านไฟฉาย กาวดักแมลงวัน หวี ยางมัดผม ถุงมือ ถุงเท้า ยางลบดินสอ ไม้ถูพื้น ถุงขยะ ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ หูฟัง ทุกอย่างขายในราคาเพียง 20 บาท 20 บาท 20 บาทเท่านั้น เชิญครับ เชิญทางนี้เลยครับ
เพลงผมเบบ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 เพลงผมเห็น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 พวกผมแม่งฟักเองเลดไอไม่เริ่มไม่รีบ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 โอ้เพลงผมโคตรวิบวับวิบ